พาชมบ้าน 13 ชั้น นิกกี้พาชมบ้าน 13 ชั้น เอวา 6 ฉากครับจาน มูลค่านับพันล้าน ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนฮือฮากันหนักมากเลยทีเดียว เมื่อนักแสดงพิธีกรสายฮาอย่าง นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ พาชมบ้านย่านงามวงวานของเอวาปรวรรณวีรภุชงค์หรือเอวา 6 ฉากครับจาน ทายาทเจ้าของธุรกิจยาชื่อดังในคลิป เปิดบ้าน 1,000 ล้าน เอวา 6 ฉากครับจานทาง ยูทูป นิกกี้ณฉัตรทันทีที่มาถึงบ้านทำเอานิกกี้ถึงกับบอกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ เพราะเป็นบ้านสูง 13 ชั้น จนดูเหมือนเป็นคอนโดส่วนตัว เอวาบอกว่าพอที่บ้านรู้ว่านิกกี้มา ก็พากันออกจากบ้านหมดเลยเพราะเขิน ก่อนจะพาเดินรอบๆบ้าน ซึ่งด้านหลังเป็นบริษัทยา นิกกี้บอกว่าตอนรู้จักเอวาแรกๆ ถามแบบไม่คิดว่าบ้านน้องทำอะไรทำไมรวยจัง เพราะเห็นอัพรูปบันไดบ้าน ลง IG Story ดูใหญ่มาก ใหญ่เท่าบ้านแม่ผมเลย ตอนหลังถึงมารู้ว่าบ้านเอวาทำธุรกิจเกี่ยวกับยา เมื่อเดินเข้าบ้านมาดูห้องนอนเอวา จะเห็นการตกแต่งเป็นโทนสีชมพูขาว เอวาหยิบรูปสมัยเรียนโรงเรียนนานาชาติแฮโร่ที่ดูไม่เหมือนเอวาเลย หน้าเปลี่ยนไปเยอะ ส่วนที่นอนมีหมอนแค่ใบเดียว ไม่มีหมอนข้าง เอวาให้เหตุผลว่า เพราะเคยมีหมอนข้างแล้ว รู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆ ก็เลยกลัวหมอนข้าง ส่วนเสื้อผ้าไม่ค่อยมีเยอะมาก ไม่ค่อยชอบแต่งตัวเพราะขี้เกียจ เอวาบอกว่าชอบอยู่บ้าน เพราะไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะเพื่อนอยู่ญี่ปุ่นอเมริกา ในกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีเพื่อน ก็เลยไม่ค่อยไปไหน ถ้าจะไปไหน ก็ต้องเป็นที่ที่อมอ น้องหมาไปได้ เลยไปไหนเยอะไม่ได้ เพราะไม่ค่อยให้หมาเข้า แต่ตอนนี้ก็มีเพื่อนทั้งพี่นิกกี้ พี่ก้อยอรัชพร นิกกี้บอกว่าต้องเคลียร์กันหน่อย เพราะได้ยินว่าผู้ชายจีบเอวาเยอะมาก ตอนไปถ่าย MV นิสัยรวย มองออกไปข้างนอก เอวานั่งอยู่ในดงแรปเปอร์ เอวาบอกว่าอยู่ที่นั่นแล้วไม่มีเพื่อน เป็นคนไม่ค่อยเจอใคร ไม่ค่อยเที่ยว ก็เลยไปคุยกับเขา ตอนแรกคุยกับพี่ก้องก่อน แล้วพี่นิกกี้ก็ยุ่งอยู่ หนูก็ไม่มีใคร เลยคุย คุยด้วยแล้วสนุก ถามว่ามีคนจีบไหมก็มี เยอะด้วย เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่าจ้า